ภาษาจีนกลางคำคุณศัพท์คำที่1ถึงคำที่20พร้อมกับประโยคตัวอย่างอธิบายอย่างชัดเจนนะคะ
หนาว หรือว่าเย็นนะคะ冷冷ที่นี่อากาศหนาวมาก หรือว่าเข้าใจว่าพวกเราที่อยู่ตรงเนี้ยอากาศหนาวมากนะคะ我们这里很冷我们พวกเราพวกฉัน这里ที่นี่很冷很แปลว่ามาก冷แปลว่าหนาว很冷我们这里很冷วันนี้หนาวเกินไปแล้ว今天太冷了今天คือวันนี้นะคะ太แปลว่าเกินไป冷แปลว่าหนาว了แปลว่าแล้ว今天太冷了今天太冷了ขอน้ำเย็นให้ฉันแก้วหนึ่ง我要一杯冷水我ฉันหรือว่าผม要แปลว่าเอาหรือว่าต้องการนะคะ一杯คือหนึ่งแก้ว冷水ก็คือน้ำน้ำเย็น我要一杯冷水我要一杯冷水ร้อน热热ฉันชอบดื่มน้ำร้อน我喜欢喝热水我ฉันหรือว่าผม喜欢ชอบ喝แปลว่าดื่ม热水热แปลว่าร้อน水แปลว่าน้ำ热水ก็คือน้ำร้อน我喜欢喝热水我喜欢喝热水วันนี้ร้อนมาก今天很热今天วันนี้很แปลว่ามาก热แปลว่าร้อน今天很热今天很热เมืองไทยร้อนจังหรือว่าเมืองไทยร้อนมากก็ได้นะคะ泰国好热哦泰国ประเทศไทยเมืองไทย好ในที่นี้แปลว่ามากก็ได้นะคะ热ก็แปลว่าร้อนโอ้เป็นคำประโยคคำสร้อยนะคะ泰国好热哦泰国好热哦ดีใจยินดีมีความสุข高兴高兴ทำไมเธอช่างมีความสุขจัง你怎么那么高兴你เธอคุณ怎么ทำไมนะคะในที่นี้那么แปลว่ามาก高兴ก็คือมีความสุข你怎么那么高兴你怎么那么高兴ยินดีที่ได้รู้จักคุณ很高兴认识你很แปลว่ามาก高兴ก็คือยินดีนะคะในที่นี้认识ก็คือรู้จัก你คุณ很高兴认识你很高兴认识你วันนี้ฉันมีความสุขมาก今天我很高兴今天วันนี้我ฉันผม很แปลว่ามาก高兴ก็คือมีความสุข今天我很高兴今天我很高兴ดีดีมาก好好วันนี้อากาศดีมาก今天天气很好今天วันนี้天气แปลว่าอากาศ很好ก็คือดีมากๆดีมากเลยนะคะ今天天气很好今天天气很好แมวตัวนี้น่ารักมาก这小猫好可爱这แปลว่านี้นะคะเสี่ยวแปลว่าเล็ก猫แปลว่าแมว小猫ก็คือแมวตัวเล็กๆ好ในที่นี้แปลว่ามาก可爱ก็คือน่ารัก这小猫好可爱这小猫好可爱เธอดีขึ้นหรือยัง你有没有好一点หรือว่าใช้คำว่า你有好一点了吗ก็ได้นะคะ了吗หรือว่า有没有เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเป็นประโยคคำถามนะคะ你有没有好一点สวยสวยงาม漂亮漂亮เพื่อนของเธอสวยมาก你的朋友很漂亮你的ของเธอของคุณ朋友ก็คือเพื่อน很มาก漂亮ก็คือสวย很漂亮ก็คือสวยมากสวยมากๆเลย你的朋友很漂亮你的朋友很漂亮กางเกงตัวนี้สวยมาก这裤子很漂亮这แปลว่านี้裤子แปลว่ากางเกง很漂亮ก็คือสวยมากๆ这裤子很漂亮这裤子很漂亮บ้านของเขาสวยมาก他的房子很漂亮他แปลว่าเขา他的ของเขา房子แปลว่าบ้าน很แปลว่ามาก漂亮แปลว่าสวย他的房子很漂亮เวลาที่เราแปลคำว่าบ้านเนี่ยถ้าเป็นบ้านแล้วก็ครอบครัวเราใช้คำว่าเจียนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านเป็นหลังๆเราใช้คำว่าฝังจือ他的房子很漂亮他的房子很漂亮ใหญ่大大ผมซื้อกาแฟแก้วใหญ่ให้คุณ我帮你买大杯咖啡我ฉันผมปังมาจากคำว่าปังหมังช่วยเหลือ你เธอคุณหมายแปลว่าซื้อต้าเปแปลว่าแก้วใหญ่ต้าแปลว่าใหญ่เปแปลว่าแก้วต้าเปก็คือแก้วใหญ่คาเฟ่ก็คือกาแฟนั่นเอง我帮你买大杯咖啡我帮你买大杯咖啡แตงโมที่ไต้หวันใหญ่มากไต้หวัน西瓜很大ไต้หวันก็คือไต้หวันนะคะ西瓜ก็คือแตงโมหลายๆคนคงเห็นนะคะว่ามันใหญ่มากๆ很大ก็คือใหญ่ใหญ่มากใหญ่จังเลยนะคะ台湾西瓜很大台湾西瓜很大ตลาดนัดที่นี่ใหญ่มาก这里夜市那么大这里คือที่นี่นะคะ夜市แปลว่าตลาดนัด那么大แปลว่าใหญ่มากๆ这里夜市那么大这里夜市那么大มากเยอะ多多ที่นี่คนเยอะมาก这里人很多这里คือที่นี่人ก็คือคน很多แปลว่าเยอะมากมากๆนะคะ这里人很多这里人很多เราต้องเรียนรู้เยอะๆ我们要多学习我们พวกเรานะคะ要คือต้องนะคะในที่นี้多แปลว่ามาก学习แปลว่าเรียนเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้มากๆ我们要多学习我们要多学习วันนี้ฉันกินเยอะมาก今天我吃很多今天วันนี้我ฉันผม吃แปลว่ากิน很多ก็คือเยอะมาก今天我吃很多今天我吃很多น้อย少少เขากินน้อยมาก他吃的很少他เขา吃的很少ก็คือกินน้อยมากๆนะคะ他吃的很少เงินเดือนฉันน้อยมาก我的薪水很少我的ของฉันของผม薪水แปลว่าเงินเดือนนะคะ很少ก็คือน้อยมากๆ我的薪水很少我的薪水很少ช่วงนี้ OT น้อยมาก最近很少加班最近ก็คือช่วงนี้นะคะ很少ก็คือน้อยมากๆ加班แปลว่างานล่วงเวลาหรือว่า OT นั่นเอง最近很少加班最近很少加班เล็ก小小รองเท้าคู่นี้เล็กเกินไป这双鞋子太小了这แปลว่านี้双แปลว่าคู่นะคะ鞋子ก็คือรองเท้า太แปลว่าเกินไป小เล็ก太小了เล็กเกินไปแล้วนะคะ这双鞋子太小了这双鞋子太小了ฉันเอากาแฟแก้วหนึ่ง我要小杯的咖啡我ฉันผม要คือจะเอาหรือว่าต้องการ小杯แปลว่าแก้วเล็กๆ小แปลว่าเล็ก杯มาจากคำว่า杯子ก็คือแก้ว小杯แก้วเล็กคาเฟ่ก็คือกาแฟนะคะ我要小杯咖啡我要小杯咖啡แพง贵贵สิ่งของสมัยนี้แพงมาก现在年代东西很贵现在คือตอนนี้年代ก็คือสมัยนี้东西ก็คือสิ่งของของต่างๆนะคะ很贵ก็คือแพงมากๆ现在年代东西很贵现在年代东西很贵กระเป๋าใบนี้แพงเกินไป这包包太贵了这แปลว่านี้包包คือกระเป๋า太แปลว่าเกินไป贵แปลว่าแพง太贵了แพงเกินไป这包包太贵了这包包太贵了วันนี้ทองแพงมาก今天黄金很贵今天วันนี้黄金ก็คือทองนะคะ很贵แพงมากแพงมากๆเลย今天黄金很贵今天黄金很贵อร่อย好吃好吃อาหารไทยอร่อยมาก泰国菜很好吃泰国ประเทศไทยเมืองไทยใช่แปลว่าผักแต่ในที่นี้แปลว่าอาหารก็ได้นะคะ很好吃ก็คืออร่อยมากๆ泰国菜很好吃泰国菜很好吃อาหารไต้หวันก็อร่อย台湾菜也很好吃台湾ก็คือไต้หวัน菜ก็คืออาหาร台湾菜อาหารไต้หวัน也แปลว่าก็很好吃อร่อยมากเหมือนกันนะคะ台湾菜也很好吃台湾菜也很好吃วันนี้มีอะไรอร่อยบ้าง今天有什么好吃的今天วันนี้有แปลว่ามี什么อะไร有什么มีอะไร好吃的คืออร่อยบ้างนะคะมีอะไรอร่อยบ้าง今天有什么好吃的今天有什么好吃的สีแดงหงหงหน้าเธอแดงจัง你脸很红你เธอคุณ脸แปลว่าหน้า很แปลว่ามากหงแปลว่าแดง你脸很红你脸很红ฉันชอบสีแดง我喜欢红色我ฉันผม喜欢ชอบ红色ก็คือสีแดง我喜欢红色我喜欢红色แจ่มใสปลอดโปร่งฉิงฉิงวันนี้อากาศปลอดโปร่ง今天是晴天今天วันนี้是เป็น晴天ก็คือวันที่อากาศปลอดโปร่งนะคะ今天是晴天今天是晴天อากาศแจ่มใสแล้ว天晴了天晴了มืดครึ้มยินยินวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม今天是阴天今天วันนี้是เป็น阴天ก็คือท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ今天是阴天今天是阴天
ฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว天有一点阴了天คือท้องฟ้านะคะในที่นี้有一点ก็คือมีอาการ阴ก็คือครึ้ม天有点阴了天有点阴了ใหม่新新ฉันมีงานใหม่แล้ว我有新的工作了我ฉันผม有แปลว่ามี新的คือของใหม่工作ก็คืองาน新的工作ก็คืองานใหม่我有新的工作了我有新的工作了เธอซื้อรองเท้าใหม่ใช่ไหม你买新的鞋子是吗你เธอคุณ买แปลว่าซื้อ新的ของใหม่鞋子รองเท้า是吗ใช่ไหม你买新的鞋子是吗你买新的鞋子是吗สวัสดีปีใหม่ หรือว่ามีความสุขวันปีใหม่นะคะ ถ้าแปลตรงๆจะแปลแบบนี้新年快乐新แปลว่าใหม่年แปลว่าปี新年ปีใหม่快乐แปลว่ามีความสุข新年快乐สวัสดีปีใหม่ มีความสุข快乐快乐สุขสันต์วันเกิด生日快乐生日แปลว่าวันเกิดนะคะ快乐ก็คือมีความสุข生日快乐生日快乐มีความสุขทุกวัน天天快乐天แปลว่าวัน แต่天天ไม่ใช่วันวันนะคะ แปลว่าทุกวันเนาะ快乐ก็คือมีความสุข天天快乐天天快乐เหนื่อย累累ทำงานเหนื่อยไหม工作很累吗工作แปลว่าทำงานนะคะ很แปลว่ามาก累แปลว่าเหนื่อย 吗แปลว่าไหม工作很累吗คือทำงานเหนื่อยไหม工作很累吗มีงานอะไรที่ทำแล้วไม่เหนื่อยเหรอ有什么工作不会累的有แปลว่ามี什么อะไร工作แปลว่างาน不会แปลว่าไม่เป็นหรือว่าไม่รู้สึกนะคะ累คือเหนื่อย的เป็นคำขยาย有什么工作不会累的ก็คือมีงานอะไรที่ทำแล้วไม่เหนื่อยเหรอ有什么工作不会累的如果累了就先休息吧如果ถ้าหากนะคะ累แปลว่าเหนื่อย了แปลว่าแล้ว就ก็先แปลว่าก่อน休息ก็คือพัก吧เป็นคำสร้อยนะคะ如果累了就先休息吧如果累了就先休息吧ยุ่ง忙忙เธอกำลังยุ่งอยู่ไหม你在忙吗你เธอคุณ在แปลว่ากำลังนะคะ忙แปลว่ายุ่งมาเป็นประโยคคำถามไหมนั่นแหละ你在忙吗你在忙吗ฉันยุ่งนิดหน่อย我有一点忙我ฉันผม有一点ก็คือมีนิดหน่อย忙ก็คือยุ่ง我有一点忙我有一点忙ถ้าเราจะพูดตามประโยคภาษาไทยอย่างฉันแปลว่า我ใช่ไหมคะยุ่งแปลว่า忙นิดหน่อยแปลว่า一点我忙一点เราจะไม่ใช้ประโยคนี้นะคะก็คือภาษาจีนก็ต้องใช้ว่า我有一点忙นะคะวันนี้ฉันยุ่งมาก今天我很忙今天วันนี้我ฉันผม很แปลว่ามาก忙ก็คือยุ่ง很忙ยุ่งมากๆเลยนะคะ今天我很忙今天我很忙ขาว白白ขาวฉันชอบใส่เสื้อสีขาว我喜欢穿白衣服我ฉันผม喜欢แปลว่าชอบ穿แปลว่าสวมใส่นะคะ白คำนี้แปลว่าขาวหรือว่ามาจากคำว่า白色ก็ได้สีขาว衣服ก็คือเสื้อผ้า我喜欢穿白衣服หรือเราจะใช้คำว่า我喜欢穿白色衣服ก็ได้นะคะความหมายเหมือนกันเนาะผมฉันขาวหมดแล้ว我头发都白了我ฉันผม头发ก็คือเส้นผมนะคะโตคือทั้งหมด白ก็คือขาว了แปลว่าแล้ว我头发都白了我头发都白了ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เขาจะพูดว่าโถฝ่า ฝ่าเป็นเสียงที่ 4 นะคะ แต่ว่าที่ไต้หวันจะออกเป็นเสียง 3 คือโถฝ่า โถฝ่านะคะ我头发都白了สูง เกา เกา ลูกชายฉันสูงมาก我的儿子很高我ฉันผม我的คือของฉันหรือว่าของผม儿子ก็คือลูกชายนะคะ很แปลว่ามากเกาแปลว่าสูง我的儿子很高我的儿子很高ก็คือลูกชายของฉันเนี่ยสูงมากเลยนะคะ ครอบครัวฉันน้องชายสูงที่สุด我家弟弟最高หรือเราจะใช้คำว่าครอบครัวของฉันน้องชายสูงที่สุดก็ได้ก็คือ我的家弟弟最高ก็คือเพิ่มคำว่าเตะเข้ามานะคะ我ฉันผมเจียแปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวก็ได้นะคะ弟弟น้องชาย最แปลว่าที่สุดเกาแปลว่าสูง我家弟弟最高我的家弟弟最高ใช้ได้2ประโยคนะคะ ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ออกกำลังกายเยอะๆถึงจะสูง多运动才会长高โตคือทั้งหมด运动แปลว่าออกกำลังกายใช้แปลว่าถึงหุยแปลว่าเป็น长高แปลว่าสูงขึ้นนะคะ多运动才会长高多运动才会长高。